อุปกรณ์ตัวนี้เราจะเรียกว่าสวิตซ์ทางเดียวนะครับผม เป็นของ CAVA นะครับ จะเป็นสีดำนะครับผม ด้านหลัง จะมีหมายเลข ก็คือจะมีศูนย์กับหนึ่งก็คือ line in กับ line out นะครับผม ใช้ตัดวงจรแสงสว่างนะครับ หรือว่าใช้กับคู่หลอดไฟ ขั้นตอนแรกก็คือ line in ก็คือสายไลน์ที่มาจากเมนหลักนะครับผม เข้ากับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขันแน่นๆนะครับผม จากนั้นจะเป็นลายเส้นหนึ่งครับก็คือสายไฟไปจ่ายให้กับหลอดนะครับ ตัวนี้ เส้นนี้จะจ่ายให้กับหลอดนะครับ เส้นนี้จากมาจากเมนหลักนะครับ แล้วก็นิวตันจากหลอดก็มา จ่ายรวมกับนิวตันเมนหลักได้เลยนะครับ ก็ ให้นะครับขั้นตอนการต่อสวิตช์